ตอน ชีวิตใหม่เริ่มเที่ยงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มันเป็นวันหยุดวันที่สองแล้ว นับจากวันหยุดแรกได้ผ่านไปเมื่อวาน คือวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาจำได้ว่าเมื่อค่ำคืนท่ามกลางวงสนทนา ที่ดูจะออกรสออกชาติและไม่เคยสนุกแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต ในวงสนทนาที่เสียงเริ่มเอะอะโวยวาย เขายังจำได้ว่าโต๊ะกินเหล้าอื่นๆข้างเคียงเนี่ย ก็มีอาการไม่แพ้กัน ทุกคนกำลังอยู่ในโลกแห่งความเบิกบาน ความสุขที่สุดจะบรรยาย การทำงานมาตลอดทั้งปีและมีชีวิตรอดได้จนถึงวินาทีนี้ เป็นอะไรที่ตัวเขา ช่างโชคดีเหลือเกิน ยี่สิบสี่นาฬิกาผ่านพ้นไป เขายังคงสวนเสเฮฮากับเพื่อนๆอยู่อย่างแข็งแรง หนึ่งนาฬิกาเขาขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย สามนาฬิกาเขายังข่มตาหลับไม่ได้เพราะอาการเวียนศีรษะได้เกิดขึ้นกับเขามาตั้งแต่เวลาประมาณสองนาฬิกา สามนาฬิกาสามสิบนาทีเขาลุกขึ้นเข้าห้องน้ำ เพื่อจะอ้วกเอาเหล้าเบียร์ที่กินเข้าไปเนี่ยออกมาทั้งหมด เพราะมันเป็นที่มาของอาการเวียนศีรษะ สามนาฬิกาห้าสิบนาที หลังจากอ้วกครั้งที่หนึ่งไปเรียบร้อยเขาเริ่มอ้วกอีกครั้งหนึ่ง และเป็นการอ้วกที่ทรมานที่สุดในชีวิต มันเป็นอาการอ้วกที่เขารู้แล้วว่า มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มมากจนเกินไป แต่มันเกิดขึ้นเนื่องจากเส้นโลหิตในสมองของเขากำลังปริแตก เพราะอาการอ้วกครั้งที่หนึ่งไปกระตุ้นให้ความดันโลหิตของเขาพุ่งสูงขึ้น อย่างผิดปกติ จนเส้นเลือดที่เปราะบางอยู่แล้ว รับกับแรงดันไม่ได้ มันจึงปริแตก และแน่นอนว่าเลือดสีแดงฉานกำลังไหลพรั่งพรูเลอะเทอะเปรอะเปื้อน อยู่ภายในกะโหลกศีรษะของเขา นี่เองทำให้เขาอ้วก สี่นาฬิกาเขาล้มลงและนอนอยู่ที่พื้นห้องน้ำท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นณวินาทีนี้ เขาคลับคล้ายคลับคลาว่าได้ยินเสียงแม่ของเขาตะโกน แล้วร้องเรียกให้คนในบ้านเข้ามาช่วย เขาจำได้ว่าเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของแม่ แล้วร่างของเขาก็โคลงเคลงไปมา สี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเขาถูกหามส่งเข้าห้อง ไอ ซี ยู โดยมีหมอและพยาบาลมารุมมาตุ้มที่ข้างเตียงเขาณวินาทีนี้เขาไม่สามารถบังคับตาให้ลืมขึ้นมาได้ เขารู้ว่าเขากำลังจะจากโลกใบนี้ไป เขารู้ว่าวินาทีแห่งความเป็นความตายเป็นวินาทีที่ใครก็ตามไม่สามารถจะพูดอธิบายอะไรได้ แต่ในดวงจิต กลับมีเรื่องมากมายที่จะพูดออกมา ห้านาฬิกาสิบห้านาที หมอตัดสินใจนำเขาเข้าเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูว่าตำแหน่งใดในกระโหลกของเขามีเลือดออกบ้าง ห้านาฬิกาสี่สิบนาที บุรุษพยาบาลเข็นเขาเข้าห้องผ่าตัด โดยมีหมอสองคนและนางพยาบาลสี่คนอยู่ในห้องนั้น ผลเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ บอกตำแหน่งที่เส้นเลือดแดงในสมองด้านซ้ายปริแตก ทำให้กองเลือดคั่งอยู่ในสมองและกำลังไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เจ็ดนาฬิกาเขาถูกเข็นออกมาในสภาพที่ไม่ได้สติ ผมของเขาถูกโกนออกจนหมดศีรษะ ที่หัวถูกพันด้วยผ้าพันแผล มีสายยางที่ต่อจากในหัว พายาวออกมา และสิ้นสุดที่ปลายสายยางมีขวดแก้วคอยรับเลือดที่ไหลออกมาจากหัว แม่แก่ๆถึงกับเป็นลม ในขณะที่ญาติพี่น้องก็ช่วยปลอบเพราะหมอบอกว่าความหวังจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ เขาฟื้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วัน ยี่สิบนาฬิกาของวันเดียวกัน เขาเริ่มรู้สึกตัว และพยายามจะนึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ที่นี่เป็นที่ไหน และทำไม เขาจึงต้องมาอยู่ที่นี่ด้วย ทำไม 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 ในขณะที่แม่และคนในครอบครัวก็รู้สึกโล่งใจ ว่าเขาโชคดีและปลอดภัยจากเงื้อมมือมัจจุราชเรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครรู้ในเวลานั้น ว่าการรอดของเขากลับมาได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขากลับมาแค่เพียงครึ่งตัว โดยมือและขาขวาของเขาไม่สามารถจะบังคับและใช้การได้ เขาเป็นอัมพาตครึ่งซีก ที่แม่และครอบครัวของเขาได้แต่ทำใจ และเชื่อฟังหมอว่า ต่อแต่นี้ไป เป็นเรื่องของการฟื้นตัวและทำกายภาพบำบัด อนาคตทุกสิ่งทุกอย่างสูญสิ้นไป วงไพ่วงนี้ มีใครก็ไม่รู้มาล้มวงแล้วบอกว่า ให้ทำการล้างไพ่เพื่อเริ่มเล่นกันใหม่อีกรอบหนึ่ง มันเป็นการเริ่มเล่นใหม่ที่ตัวผู้เล่นจะต้องสมัครใจเล่นด้วยอีกต่างหาก หากผู้เล่นไม่สมัครใจ วงไพ่นี้ก็ยุติ ยี่สิบสี่นาฬิกาของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขายังคงนอนหลับด้วยฤทธิ์ของยานอนหลับ และยังคงไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง ว่าเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งในเช้าของวันปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีที่ทุกคนให้สัตย์ปฏิญาณกับตัวเองว่า จะเริ่มสิ่งดีๆให้กับชีวิต บางคนบอกว่าจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกกินอาหารมันๆจะออกกำลังกายอยู่อย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญจะเป็นคนดี แต่สำหรับเขาเขาตื่นมาในวันปีใหม่พร้อมกับความฝันที่เขาวาดเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ต้องพังทลาย และต้องเริ่มคิดสร้างความฝันกันขึ้นมาใหม่ ชีวิตที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าตัวเองต้องพิการไปตลอดชีวิต เป็นชีวิตที่ท้าทายตัวเขาให้ดำรงอยู่ให้ได้ เหล้าเบียร์บุหรี่คงไม่มีความหมายกับเขาอีกต่อไป เงินทองกองโตเป็นภูเขาเหลากา คงไม่มีความหมายกับเขาอีกต่อไป การงานอาชีพที่ทำงาน คงไม่มีความหมายกับเขาอีกต่อไป พรรคพวกเพื่อนฝูงมากมาย ไม่มีความหมายกับเขาอีกต่อไป ร่างกายที่เหมือนเดิมที่คืนชีวิตให้กับเขาเหมือนเดิมภายใต้การรู้แล้วว่า ชีวิตที่ไม่ต้องการอะไรเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นกับเขามากที่สุด ทำไมการที่พระเจ้าจะให้ความเข้าใจอะไรกับเขา ทำไมต้องให้ด้วยการแลกความสมบูรณ์ของชีวิตไปด้วย ทำไมพระเจ้าจะให้ความเข้าใจโดยไม่ต้องแลกด้วยชีวิตไม่ได้หรอ สายลมพัดมารุนแรงในค่ำคืนของวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มันพัดแรงและแฝงคำตอบว่า ทุกชีวิตต้องแลกเพื่อความเข้าใจด้วยกันทั้งสิ้น การคิดได้แต่ไม่ปฏิบัติเป็นเรื่องที่เรา จะต้องจัดการกับคนทุกคน เสียงของพระเจ้าดังแว่วมาที่ในใจของผม ที่คิดทบทวนต่อชีวิตใหม่ของคนที่ต้องพิการครึ่งซีก ว่าเขาไม่ใช่ผมแต่ถ้าเขาเป็นผมล่ะ และผมก็รู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้าก่อนว่าจะเป็นแบบนี้ คำตอบที่ปรากฏในใจผมก็คือ ผมจะไม่กินเลี้ยงในคืนวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะผมรู้แล้วว่า มันไม่มีความหมายใดๆ ผมสร้างเรื่องและถลำไปสู่ความประมาทอันเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะทั้งปวง ปิดท้ายจดหมายฉบับนี้ก็ขออวยพรให้ท่านสมาชิกทุกท่านโชคดีตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และจดหมายฉบับนี้เตือนใจให้ท่านดำรงตนอยู่อย่างไม่ประมาท ห้ามทำเป็นเล่นกับสิ่งที่เรามองว่าไม่มีอะไร ทุกชีวิตวิบัติและหายนะจากการมองข้ามสิ่งที่คุ้นเคยสิ่งที่ไม่มีอะไรด้วยกันทุกคน ลาไปก่อนครับ